Files of the Unexplained ไฟล์พิศวง ตอนเรื่องหลอนแห่งทะเลสาบลาเนีย Haunting of Lake Lanier ทะเลสาบลาเนียตั้งอยู่ในภูมิภาคทางตอนเหนือของรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ทะเลสาบนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญที่สุดของภูมิภาค รวมถึงการมีบทบาทสำคัญในการจัดการทรัพยากรน้ำและพลังงานของรัฐ การสร้างก็เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอุดหนุนแผนการสร้างเขื่อนบูฟอร์ด บนแม่น้ำแชตตาฮูซี เพื่อวัตถุประสงค์หลายประการครับ ได้แก่การควบคุมน้ำท่วม การผลิตพลังงานไฟฟ้าพลังน้ำ และการจัดหาแหล่งน้ำให้แก่ภูมิภาคแอตแลนตา การวางแผนและการออกแบบเขื่อนเนี่ยนะฮะ รับผิดชอบโดยวิศวกรแห่งกองทัพสหรัฐ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก การก่อสร้างเขื่อนก็เสร็จสมบูรณ์ และเริ่มมีการกักเก็บน้ำ จนกลายมาเป็นทะเลสาบลาเนียในปัจจุบันครับ ทะเลสาบลาเนียมีพื้นผิวน้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร และมีชายฝั่งยาวกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร มีความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปด เมตร และมีความลึกสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้า เมตร ทะเลสาบนี้ถูกตั้งชื่อตามซิดนีย์ลาเนีย กวีและนักดนตรีชาวอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงอยู่ในศตวรรษที่ สิบเก้า ลาเนียเป็นที่รู้จักจากบทกวีเรื่อง The Song of the Chattahoochee ซึ่งเขียนเกี่ยวกับแม่น้ำแชตตาฮูซีที่ไหลผ่านบริเวณภูมิภาคนี้นะครับ จากนั้นทะเลสาบลาเนียและพื้นที่โดยรอบก็ได้พัฒนาอย่างรวดเร็วครับ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมนันทนาการ มีการสร้างที่พักอาศัย รีสอร์ท สนามกอล์ฟ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้พักอาศัยนะครับ ก็นับเป็นสถานที่สำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่น การตกปลา การเล่นเรือ การเล่นน้ำ และการเดินป่า ในฤดูร้อนนะฮะ ทะเลสาบแห่งนี้ก็จะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจ และทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะครับ ทะเลสาบลาเนียเนี่ยเผชิญกับปัญหาด้านความปลอดภัยในการเล่นน้ำและกิจกรรมต่างๆ เนื่องจากมีอุบัติเหตุและเหตุการณ์จมน้ำเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเลยนะครับ รัฐบาลและหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยก็ได้พยายามเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย และการให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการใช้ทะเลสาบลาเนียอย่างปลอดภัย กระนั้นก็ตามนะฮะ ก็ยังมีการสูญเสียชีวิตในทะเลสาบแห่งนี้ปีนับร้อยคนเลยทีเดียวครับ และเมื่อมีการสูญเสียชีวิตมากมายขนาดนี้นะฮะแน่นอนว่าทะเลสาบลาเนียนอกจากจะมาพร้อมกับคุณประโยชน์และกลายเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของทุกคนนะฮะก็ยังเป็นสถานที่รวมเรื่องราวอาถรรพ์ที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาแห่งหนึ่งอีกด้วยครับ หนึ่งในประเด็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดเกี่ยวกับการสร้างทะเลสาบลาเนียก็คือผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่นและชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ก่อนการสร้างเขื่อนนะฮะหลายชุมชนเนี่ยถูกบังคับให้ย้ายออกจากบ้านเรือนของพวกเขาเพื่อเปิดทางให้กับการกักเก็บน้ำจนเกิดเป็นทะเลสาบนั่นแหละนะครับซึ่งก็มีชุมชนทั้งชาวพื้นเมืองและชาวผิวสีที่ต้องถูกบังคับให้ย้ายออกจากที่ดินของตนหลายคนได้รับค่าชดเชยครับแต่ยังคงรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมชาวบ้านชาวพื้นเมืองเนี่ยนะฮะที่อาศัยอยู่ในแถบเนี้ยมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มันยาวนานการถูกบังคับให้ย้ายออกจากพื้นที่นั้นมีผลกระทบต่อความเชื่อวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของพวกเขาครับชาวพื้นเมืองที่ถูกกระทบจากการสร้างเขื่อนมากที่สุดก็คือชาวเชอโรกีครับ ก่อนจะมีการสร้างทะเลสาบลาเนียพื้นที่บริเวณนี้นะฮะก็เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองดั้งเดิมรวมถึงชาวพื้นเมืองกลุ่มต่างๆที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและวัฒนธรรมที่เข้มแข็งหนึ่งในกลุ่มชาวพื้นเมืองที่มีความสำคัญที่สุดในภูมิภาคนี้ก็คือเผ่าเชอโรกี เชอโรกีก็เป็นหนึ่งในชนพื้นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงบริเวณในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นรัฐจอร์เจียชาวเชอโรกีนั้นมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและระบบสังคมที่เป็นระเบียบมีการทำการเกษตรการล่าสัตว์และการประมงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับพวกเขานะฮะมีความเชื่อในวิญญาณและธรรมชาติโดยมีพิธีกรรมและประเพณีเกี่ยวกับการเคารพนับถือธรรมชาติและวิญญาณของบรรพบุรุษร่วมด้วยครับจนเมื่อชาวยุโรปเริ่มขยายอาณานิคมเข้ามาตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคนี้นะฮะชาวเชอโรกีก็เริ่มเผชิญกับการกดดันและการสูญเสียที่ดินของตนเองครับ จนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายอินเดียรีฟมูฟวัน ซึ่งส่งผลให้ชาวเชอโรกีและชนพื้นเมืองอื่นๆนั้นต้องถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนอินเดียนซึ่งปัจจุบันก็คือรัฐโอคลาโฮมาเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นที่รู้จักกันในนามเส้นทางแห่งน้ำตา Trail of Tears เนื่องจากความทุกข์ทรมานและการเสียชีวิตของชาวพื้นเมืองในระหว่างการเดินทางย้ายถิ่นฐานครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็ต้องขอขยายความของกฎหมายอินเดียรีมูฟวันในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ กฎหมายอินเดียรีมูฟวัน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในสมัยประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันนะครับ ก็มีจุดประสงค์หลักในการย้ายถิ่นฐานของชาวพื้นเมืองอเมริกัน จากพื้นที่ตะวันออกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีไปยังพื้นที่ตะวันตก หรือที่เรียกว่า Indian Territory ที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือรัฐโอคลาโฮมา ใจความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นะครับ เช่น อนุญาตให้รัฐบาลกลางสามารถเจรจาและทำข้อตกลงกับชนพื้นเมืองอเมริกัน เพื่อแลกเปลี่ยนที่ดินของพวกเขาในพื้นที่ตะวันออกกับที่ดินในพื้นที่ของตะวันตกครับ ซึ่งก็คือการบังคับใช้กฎหมาย ให้คนพื้นเมืองเนี่ยย้ายถิ่นฐานอย่างไม่เต็มใจนั่นเองครับ ก็เลยทำให้ชนพื้นเมืองที่ยินยอมนะฮะจะต้องย้ายถิ่นฐานไปยังดินแดนที่กำหนดเอาไว้ในพื้นที่ตะวันตก โดยรัฐบาลเนี่ยนะฮะจะให้ที่ดินใหม่และการสนับสนุนในการย้ายถิ่นฐานครับและแม้ว่ากฎหมายเนี่ยจะกล่าวถึงการย้ายถิ่นฐานโดยสมัครใจ แต่ในหลายกรณีนะฮะก็มีการบังคับใช้และการข่มขู่เพื่อให้ชาวพื้นเมืองเนี่ยต้องยอมย้ายจากที่ดินของพวกเขาอย่างไม่เต็มใจครับ ส่งผลกระทบที่สำคัญก็คือการเดินทางที่มันโหดร้าย เส้นทางแห่งยาวไกล จนกลายเป็นเส้นทางแห่งน้ำตา Trail of Tears ในที่สุดนะครับ ชาวพื้นเมืองหลายเผ่าถูกบังคับให้ย้ายถิ่นฐาน รวมถึงเผ่าเชอโรกี เผ่าครีก เผ่าซิกาชอนะฮะ เผ่าโชกทอ และก็เผ่าเซมิโนครับ ผู้คนต้องเผชิญกับการเดินทางและความทนทุกข์ทรมาน การเดินทางที่ยากลำบาก การย้ายถิ่นฐานนี้นะฮะ เกิดขึ้นในสภาพอากาศที่เลวร้าย ไม่มีการจัดเตรียมที่เพียงพอ ชนพื้นเมืองเนี่ยต้องเดินทางไกลผ่านภูมิประเทศที่มันยากลำบาก และการเสียชีวิตนะครับ และระหว่างการเดินทางเนี่ยก็มีคนตายจำนวนมาก มาจากการอดอยากนะฮะ การเจ็บป่วย และความหนาวเย็น ประมาณว่าชนพื้นเมืองนั้นมีการเสียชีวิตมากกว่า สี่พัน คนเลยนะครับ ซึ่งระหว่างการย้ายถิ่นฐานและผลกระทบทางวัฒนธรรมเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียทางวัฒนธรรมดั้งเดิม สูญเสียที่ดินดั้งเดิม การสูญเสียบ้านเรือน และการเดินทางที่เต็มไปด้วยความทนทุกข์ทรมานนั้น มันส่งผลต่อผลกระทบทางด้านจิตใจ และสังคมอย่างมากต่อชนพื้นเมืองครับกฎหมายอินเดียรีมูฟวัลนะฮะก็เป็นหนึ่งในบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้กำลังและการขาดความเคารพต่อสิทธิและวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองอเมริกัน เป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่ความตายและความทนทุกข์ทรมานอย่างมากของชาวพื้นเมือง และเป็นตัวอย่างของนโยบายที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาครับ และปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างชาวพื้นเมืองดั้งเดิมและชาวผิวขาวในภูมิภาคนี้นะฮะก็เป็นตัวอย่างของความขัดแย้งที่เกิดจากการขยายตัวและการพัฒนาที่ไม่คำนึงถึงสิทธิและวัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง เรื่องราวของชาวเผ่าเชอโรกีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทะเลสาบลาเนียเนี่ยก็ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญในการเข้าใจประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชนต่างๆในสหรัฐอเมริกา และนอกจากนี้นะครับการสร้างทะเลสาบลาเนียยังทำให้มีการกักเก็บน้ำที่มันท่วมพื้นที่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยและสุสานของชาวเชอโรกีรวมถึงชนพื้นเมืองอื่นๆด้วยนะครับแม้ว่าจะมีการพยายามย้ายศพออกจากสุสานก่อนการกักเก็บน้ำเนี่ยนะฮะแต่ก็มีสุสานและซากศพหลายแห่งที่ยังคงจมอยู่ใต้น้ำและเนี่ยจึงทำให้เกิดเรื่องเล่าอาถรรพ์และความเฮี้ยนต่างๆเกี่ยวกับผีและคำสาปของทะเลสาบลาเนีย มีรายงานว่าในบางบริเวณของทะเลสาบนี้มีสุสานเก่าอยู่ใต้น้ำรวมถึงโบสถ์เก่าและโครงสร้างอื่นๆของชุมชนที่เคยอยู่ในพื้นที่นี้และนี่ทำให้ผู้คนเชื่อว่าทะเลสาบลาเนียเกิดอาถรรพ์มากมายครับ ทะเลสาบลาเนียมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับอาถรรพ์และคำสาปแช่งซึ่งบางคนเชื่อว่าเกิดจากการสร้างทะเลสาบทับสุสานและที่อยู่ของชาวพื้นเมืองเดิม ทะเลสาบลาเนียมีชื่อเสียงในการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำอยู่บ่อยครั้งมีการพูดถึงอุบัติเหตุทางเรือและการจมน้ำที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งบางครั้งการจมน้ำเหล่านี้เกิดขึ้นในสภาพที่อธิบายไม่ได้เช่นเรือที่พลิกคว่ำในสภาพอากาศที่ยังดีนักว่ายน้ำที่มีประสบการณ์การจมน้ำที่เชื่อว่ามีคนหรือบางอย่างดึงขาพวกเขาซึ่งหลายคนเชื่อว่าเกิดจากคำสาปหรือพลังอาถรรพ์ของพื้นที่ทั้งยังมีเรื่องเล่าถึงผีและวิญญาณที่อยู่ในทะเลสาบบางคนรายงานว่าเห็นเงาคนหรือได้ยินเสียงคนร้องจากใต้น้ำ เรื่องราวของผีและการพบเห็นวิญญาณในบริเวณทะเลสาบผู้คนเล่าว่าได้เห็นวิญญาณของหญิงสาวที่เดินอยู่บนสะพานและถนนใกล้ทะเลสาบเธอนั้นถูกเรียกว่า Lady of the Lake Lady of the Lake เป็นเรื่องเล่าผีที่มีชื่อเสียงที่สุดเรื่องหนึ่งของทะเลสาบลาเนียมีจุดกำเนิดมาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเชื่อกันว่าวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุนั้นยังคงสิงอยู่ที่ทะเลสาบแห่งนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าเล่าว่าในคืนหนึ่งของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สองหญิงสาวก็คือเดเลียปาร์เกอร์ยังและซูซี่โรเบิร์ตได้ออกไปปาร์ตี้สังสรรค์กันครับในขณะที่กำลังขับรถกลับบ้านนะฮะขับรถผ่านบนสะพานทะเลสาบลาเนียรถของพวกเธอได้เสียหลักและตกลงไปในน้ำจากนั้นไม่มีใครพบเห็นพวกเธออีกเลย หลังจากการหายตัวไปของเดลี่และซูซี่ก็มีการค้นหาอย่างกว้างขวางเลยนะครับแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของพวกเธอหรือรถของพวกเธอไปหลายวันจนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งปีซึ่งในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ก็มีการพบศพของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสื่อมสภาพ จนไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้อย่างแน่ชัดที่ใต้น้ำทะเลสาบครับ ชาวบ้านเนี่ยเรียกเธอว่า Lady of the Lake และหลายปีต่อมานะฮะ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็มีการค้นพบซากรถฟอร์ดที่เสียหายและมีศพของซูซี่โรเบิร์ตอยู่ในรถด้วยนะครับ ทำให้สามารถระบุตัวศพที่พบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือ Lady Parker Young ได้ ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนั้นรายงานว่าได้พบเจอวิญญาณของหญิงสาวในชุดสีฟ้า ซึ่งเชื่อกันว่านั่นเป็น Lady Parker Young ครับ ลักษณะการปรากฏตัวนั้นมีรายงานว่ามีคนเห็นหญิงสาวในชุดสีฟ้าเดินอยู่ริมทะเลสาบ บางครั้งเนี่ยนะฮะเธอยืนอยู่บนสะพานที่เกิดอุบัติเหตุครับ บางคนรายงานว่าเห็นเธอนั้นเดินอยู่กลางถนนใกล้กับทะเลสาบ บางครั้งนะฮะคนขับรถยนต์ก็รายงานว่าต้องมีการหักหลบพวงมาลัยอย่างฉับพลันเพื่อหลบเธอครับ และยังมีนักประดาน้ำรายงานอีกว่าเห็นเงาและรูปร่างของเธอนั้นอยู่ในใต้ทะเลสาบด้วย เรื่องเล่าของ Lady of the Lake เป็นตัวอย่างของตำนานผีที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง ทำให้เกิดความเชื่อในเรื่องของวิญญาณและเรื่องเล่าที่ขับขานกันมาจนถึงปัจจุบันครับ เรื่องราวนี้นะฮะยังคงเป็นที่น่าสนใจและเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าผีที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของทะเลสาบลาเนียครับ สารคดี Files of the Unexplained ได้ติดตามทีมสำรวจที่พยายามค้นหาหลักฐานของเหตุการณ์เหนือธรรมชาติในทะเลสาบลาเนีย ทีมงานนะฮะได้ใช้เทคโนโลยีในการถ่ายภาพใต้น้ำและวิเคราะห์เพื่อพยายามจับภาพหรือเสียงที่อาจเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของวิญญาณ การค้นพบของพวกเขานะฮะรวมถึงเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ และภาพที่ดูเหมือนเป็นเงาของคนในน้ำด้วยนะครับประกอบกับการสัมภาษณ์ผู้คนที่มีประสบการณ์ตรงกับเหตุการณ์ลึกลับและเหนือธรรมชาติในทะเลสาบลาเนีย ผู้สัมภาษณ์รวมถึงชาวบ้าน นักท่องเที่ยว และเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่บางคนเล่าถึงประสบการณ์ของตนที่เห็นหรือรู้สึกถึงวิญญาณในน้ำหรือบนบกด้วยนะครับ แต่ก็มีอีกหลายคนนะฮะที่ออกมายืนยันว่าไม่เคยพบเจอไม่เคยสัมผัส และไม่เคยรู้สึกถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติ หรือเรื่องราวของการมีอยู่ของ Lady of the Lake เลยสักครั้งเลยนะครับ นอกจากนี้สารคดียังนำเสนอผลกระทบของเรื่องราวเหนือธรรมชาติและเหตุการณ์ลึกลับต่อชุมชนท้องถิ่น บางคนกลัวและหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่ทะเลสาบในเวลากลางคืน ในขณะที่บางคนนะฮะกลับมาเพื่อสืบค้นเรื่องราวและพยายามหาคำตอบครับ สารคดีสรุปการพิจารณาว่าเหตุการณ์ลึกลับและความเหนือธรรมชาติที่ทะเลสาบลาเนียเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากประวัติศาสตร์ที่มันซับซ้อนและการสูญเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับทุกเหตุการณ์ แต่เรื่องราวของทะเลสาบลาเนียยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่ากลัวและน่าหลงใหลในสหรัฐอเมริกา สารคดีเนี่ยนะฮะจบลงในการเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่ทะเลสาบลาเนียกับตำนานความเชื่อท้องถิ่นอื่นๆและทำให้ผู้ชมเข้าใจว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและวัฒนธรรมที่มันยังคงอยู่ในปัจจุบันครับ หากคุณชอบการสรุปสารคดีของเรานะฮะก็สามารถกดปุ่มไลค์คลิปกดติดตามช่องกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเราได้นะครับและถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณและก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ